ก็มูตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะ ก็คือไหว้ตั้งแต่คุณแม่ป่วย แล้วก็เราก็ไปไหว้ที่พญาศรีสัตนคราชนะคะ ว่าขอให้คุณแม่หายป่วย พอวันที่วันที่แคนดี้ไปขึ้นถ้ำนาคา เราอธิษฐานจิตในใจบอกว่า ขอให้เราอ่ะได้มีโอกาสกลับมาไหว้ปู่นะ ปรากฏว่าลงเขามาปุ๊บประมาณสักสองชั่วโมงหลังจากนั้นเองอ่ะ เจ้าภาพงานติดต่อมาบอกว่าเอออยากให้แคนดี้กับคุณแม่ไปงาน แม่เคยขอปู่ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็เลยเราก็เลยได้กลับไปไหว้อีกครั้งหนึ่งแล้วคุณแม่ก็รำถวาย ด้านวิทยาศาสตร์คือเราดูแลตัวเองดี ดูแลคุณแม่ดี คุณแม่ดูแลตัวเองดี อันนี้มันใช่ แต่ในด้านที่เรามองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้มันเป็นแรงผลัก ทำให้คุณแม่มีความรู้สึกว่าได้รับพลังดีๆจากปู่ แล้วก็คุณแม่ก็หายวันหายคืน ปรากฏว่าคุณแม่ทำได้ดีมาก เฮ้ยเราไม่อยากเชื่อว่าเราจะได้เห็นภาพนี้ของคุณแม่บานเย็นรากแก่นอีกครั้งหนึ่งเราไปคิดแทนคุณแม่ว่าคุณแม่คงไม่ไม่ไหวแล้ว แต่พอได้ขึ้นเวทีปุ๊บคุณแม่พูดเลยว่ากลับมาอีกนะ กลับมาด้วยกันนี่แหละเป็นรากแก่น family นี่แหละ